สวัสดีค่ะ ทำกินเองที่บ้าน Zap นะคะ
วันนี้เราจะมาทำสมอแช่อิ่มแบบง่ายๆ แต่เก็บไว้กินได้ทั้งปีค่ะ
ก็มีนะคะสมออันนี้ก็ใช้โลครึ่ง
เราใช้สมอโลครึ่ง เกลือหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็น้ำที่ต้มสุกแล้วค่ะ
เกลือ ร้อยห้าสิบกรัมสะอาด โหล
และโหลที่ใช้สำหรับดอง
ที่ใช้สำหรับดอง อ่ะ
เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ
นี่โลอย่างแรก
นำเกลือใส่โหลที่เราเตรียมไว้
แรก
และละลายกับน้ำสุกค่ะ ก็เทน้ำใส่ส่วนหนึ่งก่อน แล้วก็คนให้ละลายค่ะ
อ่ะใส่จนนี่แล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาใส่น้ำ
สูตรนี้เราจะไม่ทุบสมอนะคะ
ลงไปทีหลังนะคะไม่งั้นเราจะกะไม่ถูก
เพื่อคงรสชาติให้อยู่ได้ทั้งปี เมื่อใส่สมอเสร็จแล้วเทน้ำให้ท่วมเลยนะคะ
เต็มปิ่มพอดี
จากนั้นปิดฝาแล้วดองไว้ สองถึงสาม วันนะคะ
เมื่อครบกำหนดแล้วก็เทสมอออกจากโหล และนำไปล้าง สองถึงสาม น้ำเพื่อลดความเค็มค่ะ
ก็จะนำมาล้างน้ำค่ะ
เมื่อล้างเสร็จแล้วก็ใส่ตะแกรงไว้ให้สะเด็ดน้ำ
สองถึงสาม
ใส่สมอกลับลงในโหลดองอีกครั้ง เพื่อนำไปแช่อิ่มค่ะ ก็ถึงขั้นตอนการทำน้ำเชื่อมนะคะ โดยใช้น้ำตาล ห้า ขีด และน้ำลิตรครึ่งค่ะ คนให้เดือดและพักไว้ให้เย็นนะคะ
เมื่อน้ำเชื่อมเย็นแล้วนำมาเทใส่โหลดองค่ะ เมื่อใส่น้ำเชื่อมเรียบร้อยแล้ว
พอเสร็จแล้วมันก็ลอยใช่ไหม เราก็ใส่ถุงลงไปค่ะ ใส่ถุงลงไปเพื่อที่จะกด
นำน้ำใส่ถุงมัดปากให้แน่นกดทับสมอไว้ให้จมค่ะ
ให้น้ำตาล อย่างนี้นะ ก็ปิดฝา
จากนั้นเราจะแช่อิ่มไว้หนึ่งอาทิตย์นะคะ
เมื่อครบหนึ่งอาทิตย์ เราก็เทสมอที่แช่อิ่มออกใส่ตะแกรงค่ะ
อืม
โดยการใช้น้ำเชื่อมที่เราแช่อิ่มไว้ครั้งแรก เติมน้ำตาลลงไปอีกสองขีด เคี่ยวให้เดือด และพักไว้ให้เย็นค่ะ น้ำที่เราแช่อิ่มครั้งแรกก็จะมีลักษณะอย่างนี้ค่ะ
ก็ ไม่ครบ นี้เราเย็นแล้วก็เทกลับไปเหมือนเดิมนะคะ
เมื่อน้ำเชื่อมเย็นแล้วนำกลับมาเทใส่สมอ เป็นการแช่อิ่มครั้งที่สองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มีสมอเก็บไว้กินได้ทั้งปีแล้วค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ